สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่งคือเก่าครับอยู่กับควายไล่ทุ่งอยู่กลางหนอง บงบักสูคือเก่าเนาะตาอยู่กับตาจุงตีหือตาแม่นบ่
ครับ ครับ ครับตาจุง
ตาสวัสดีคลิปที่สองครับตา
ครับสวัสดีครับ
ให้ตาแล้วเนี่ยน้ำซื้อไม่เนี่ยตาค่าท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งคลิปแรกเป็นคลิปแรก
ตาจุงครับ
ตาจุงบ้าน
บ้านหิราชตำบลทำสวน
อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิแต่ว่าผู้ใดได้เบิ่งคลิปแรกก็รู้จักเราแล้วเนาะตาเนาะแต่ว่าคลิปสองนี่เดี๋ยวตาเสียเปิดราคาควายแม่นบ่
อำเภอบันแทน จังหวัดชัยภูมิ ครับ ครับ
ตัวจุงไว้อยู่นี่ตีตา
ครับ
โอ้ เป็นควายผู้ควายแม่เนี่ยตาตัวเนี้ย
ครับตัวแม่ครับ
ตัวแม่เพิ่นอายุหลายปานใด
อายุ4 ปีครับ
4 ปีได้ลูกจากตัวแล้วตาเนี่ย
ลูกตัวเดียวครับ
ลูกตัวเดียวใส่ลูกเพิ่นขายตัวเดียวตี ขายลูกพร้อมบ่
ขาย
ใส่ตัวใดตัวงามๆนี่บ่ลูก
ทั้ งลูก ทั้งแม่พ่อตัวผู้ครับตัวผู้
ลูกตัวผู้
ครับตัวผู้
โอ้พูนไก่ก็มูบ่ตัวน้อยก็มูนติ
ครับ
ลูกตัวผู้เนาะ
ครับ
ตัวนี้เด้อครับควาย4 ปีครับได้ลูกมาแล้วตัวนึงเท่านั้นติตา
ครับ
แต่ว่าความสูงเพิ่นรู้จักบ่ตาเนี่ย ไม่ได้วัดจากเทีย
บ่รู้ครับ
ควายบ้านๆเนาะบ่มีเรามีก่อดอกเนาะตาแม่นบ่
ครับ ครับ
บ่มีตำหนิหยังดอกดัวตามีบ่
บ่
เอาพี่น้องให้เราจับไว้ <laughs> ควายเหลียวเบิ่งหน้าผมมันสิซนผมบ่เนี่ย มันจะว้าย
ไป
ไทยควายซื้อๆแม่
หนี หนีไหมี
ม ย้ำราคาพร้อมนี่พี่น้องเราเลี้ยงขนาดเลยเนี่ยพี่น้องครับนี่
<laughs> มันแพงกล้วยครับ
ที่โอ้มันเข้าใกล้ควายบ่ได้
ครับ
โอ้ยมาไทยควายซื้อๆดอกเนาะ ก็เป็นระดับควายบ้านๆก็อ้วนท้วนสมบูรณ์อยู่ดอกเนาะตาเนาะ
ครับ
นมสีเต้าครบโยนบ่ตา
ครับ
เลี้ยงลูกดีโยนบ่ครับเนี่ย
เลี้ยงลูกดีครับ
นี่ครับผู้ใดสนใจก็เบอร์โทรสิลงไว้ให้ใต้คลิปเด้อพี่น้อง
ครับ
เราอยู่บ้านหินลาดว่าซั่นพี่น้อง แล้วราคาที่ตาสิปล่อยหลายปานใด โหด
ปล่อย90เหรอครับ
90นี่คือ90,000
ครับ
เป็นตัวแม่กับลูกตัวผู้น้อย
ครับ
ลูกตัวผู้ตัวน้อยก็มูหัวพี่น้องพูดว่า ลูกเด้มีเราบ่ตาน่ะ
ลูกมันก็เราแสนละ
เราแสนใดหือ
แสน ที่ตอนนี้เลี้ยงอยู่เพิ่นเอากลับขึ้นแล้วล่ะเปลี่ยนลำเปิ้นมา
โอ้เป็น โอ้ควายฟาร์มประจำบ้านตี
ครับคุยอยู่กับฟาร์มครับ
ตัวหางดอกบ่ตา
ครับครับ
โอ้เป็นตำหนิบ่ตัวผู้หางดอกเนาะ
ครับ
นี่ครับแม่ลูกเราห้องไว้ 90,000แม่นบ่ตา
ครับ
ผู้ใดสนใจก็ต่อรองได้ตามเบอร์โทรลงให้ใต้คลิปนี่เด้อพี่น้องครับแต่ว่ามื้อนี้เราสิเปิดอีกจากแม่โยนบ่ตา
ครับ
เอาคลิปสองค่อยว่ากันแม่ไหมครับแม่นี่ก็เอาไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องเนี่ยเป็นควายบ้านๆครับ ผู้ใดสนใจอยากไปเลี้ยงหรือว่าเกษตรกรก็ ลองมาในท้องนี้ตาทับไว้อีกแล้วบ่เนี่ย
ยังบ่ทันได้ทับครับ
ท้องว่างอยู่เนาะ
ครับ
สถานะท้องว่างเด้อพี่น้องครับนี่เข้าใกล้ควายเราก็บ่ได้มันมียามอารักขาแม่พี่น้องครับเอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละค่อยรอติดตามเปิดราคาตัวต่อไปด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ครับ